การจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดประสบการณ์จริง สนุกกับกิจกรรมที่เกิดขึ้น ผ่านกระบวนการ Active Learning โดยมีโรงเรียน ชุมชน และสถานประกอบการ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการศึกษา วันนี้เราจึงพานักเรียนมาเรียนรู้นอกห้องเรียนกับกิจกรรม การสำรวจผลิตภัณฑ์สินค้าที่เกี่ยวกับกล้วยในชุมชนของนักเรียนเอง การเรียนรู้นอกห้องเรียนเป็นการเปิดประสบการณ์ให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
หนูได้เรียนวิชาภาษาไทย เรื่องกล้วยสนุกมากค่ะ ได้ทำโครงงานเรื่องถ้วยๆจากใบกล้วยทำให้เราช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยค่ะ
เรียนเรื่องกล้วย สนุกมาก ได้ไปตลาด ได้ไปเซเว่น และได้ไปสวนกล้วย และได้เกิดผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ